ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบแปด หลินเทียนได้ตะกวาดสายตาออกไปทางพวกเขาอย่างเย็นชา ข้า เขาได้เก็บยาทิพย์กลับไป ก่อนจะสั่งการออกไปด้วยน้ำเสียงอันเย็นเยือก บุ่มบุ่มบุ่ม เหล่าทหารโอสถมากมายได้หันหลังกลับไป ก่อนที่พวกมันจะกระโจนเข้าใส่คนทั้งสี่ ร่างกายของทหารเหล่านี้ได้โปร่งใส ไม่สามารถมองเห็นแม้ใบหน้าได้อย่างชัดเจน ไม่มีความรู้สึก ไม่พูดไม่จา แต่แรงกดดันที่พวกมันส่งออกมานั้นกลับน่าสะพรึงกลัวมากๆ และแต่ละตนก็มีพลังเทียบเท่ากับเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ ระยำ เหลาชิงหญิงในตอนนี้ได้แต่แสดงสีหน้าซีดเป็นกระดาษออกมา พร้อมทั้งเบี่ยงหลบออกไปอย่างรวดเร็ว ระหว่างที่ถูกลายล้อมไปด้วยทหารโอสถกว่าห้าตน เจ็ดปานีตนั้นสามารถเพิ่มอายุขัยได้ถึงห้าร้อยปี และเขาเองก็มาที่นี่เพื่อการนี้ แต่กลับไม่คิดเลยว่าจะถูกผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดิภาแย่งชิงไป และยังตกอยู่ในสถานการณ์ครึ่งเป็นครึ่งตายนี้ด้วย ระยำ ไปชิงหญิงได้ส่งเสียงร้องออกมา ระหว่างที่ต้องตกอยู่ในสภาพที่ยากลำบาก หลังจากรับการโจมตีของทหารโอสถทั้งหกตน หากเทียบกับสองคนนี้แล้ว แน่นอนว่าทางฝั่งของหลี่กูหวงและโปคังนั้นได้รับการดูแลเป็นพิเศษ บุ้ม โปคังถูกตบออกไปไกล ระหว่างที่อยู่ท่ามกลางวงล้อมของทหารโอสถนับสามสิบตน เขาได้ส่งเสียงคำรามออกมา แม้ว่าร่างกายของเขาจะถูกชโลมไปด้วยเลือด แต่เขาก็ยังไร้กาจเช่นเคย บุ้ม ประกายแสงได้ระเบิดออกมาจากอีกฝั่งหนึ่ง และส่งผลให้มิติสั่นไหวไม่หยุดหย่อน ทหารโอสถกว่าสี่สิบตน ได้ไหลล้อมรอบร่างกายของหลี่กูหวงเอาไว้ และทำให้เขาถูกต้อนกลับไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า กายราชันทั้งสองยังต้องตกอยู่ในสภาพการที่ตกต่ำเช่นนี้ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับกองทัพนี้ นี่เขาคิดจะสังหารกายราชันทั้งสองจริงๆงั้นหรือ สวรรค์ชั้นนี้ได้ปั่นป่วนแน่ๆ หลายๆคนได้แสดงสีหน้าที่ตื่นตระหนกออกมา บุ่มบุ่ม เสียงดังสนั่นถูกส่งออกมา ระหว่างที่ร่างของโปคังและหลี่กูหวงปลิวออกไปไกล พางกากเลือดออกมาไม่หยุดหย่อน และพลังฉีที่พวกเขาใช้รับการโจมตีเหล่าทหารโอสถก็เกือบจะหมดแล้วด้วย ข้าแลกไปซะ ตายไปซะ ดวงตาของหลี่กูหวงเป็นประกายเย็นเยือกออกมา ระหว่างที่ร่างกายของเขาอาบไปด้วยแสงเจิดจ้า พลังทำลายอันไร้กาจนี้ได้ผลักทหารโอสถกลับไปหลายตน และมีบางตนที่ถึงขั้นต้องแตกสลายไป ภาพเหล่านี้ถึงกับทำให้สีหน้าของผู้คนรอบด้านแข็งค้างไปตามๆกัน เป็นอย่างที่ข่าวลือว่าเอาไว้จริงๆ หลี่กูหวงนั้นสามารถสังหารเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ได้ สังหารพระเจ้า เสียงคำรามอย่างดังถูกส่งออกมาจากอีกฝั่ง ดวงตาของโปคังสะท้อนความร้ายกาจออกมา ขณะที่เส้นผมสีเงินของเขาโบกสะบัดตามอากาศ นี่กายอสูรบรรพกาลเองก็สามารถสังหารเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ได้เช่นเดียวกันงั้นหรือ ถึงอย่างไรอีกฝ่ายที่ใช้เขตแดนราชันก็สามารถต่อสู้ข้ามระดับได้ถึงแปดระดับเลยนะ เขาที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิพานระดับที่สามเอง ก็ห่างจากเขตแดนวิญญาณนิรันดร์เพียงแค่เจ็ดระดับเท่านั้น หลายๆคนถึงกับสั่นไป ใครจะไปต่อกรกับกายราชันได้กัน หลินเทียนได้หลีตาของเขาลงเล็กน้อย ระหว่างที่จ้องมองออกไปทางโปคังและหลีกูหวง พางยอมรับว่าอีกฝ่ายแข็งแกร่งจริงๆ โดยเฉพาะหลีกูหวงที่สามารถฉีกร่างของทหารโอสถลงได้กว่าหกตนแล้ว นี่เทียบเท่ากับการโจมตีประสานของผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ทั้งหกคนเลยทีเดียว เมื่อจ้องมองออกไปแล้ว ก็อดทำให้สีหน้าของเขาเย็นชาลงไม่ได้ หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็ต่างตกอยู่ในสภาพที่ยากลำบากเป็นอย่างมาก หลินเทียนได้กวาดตามองออกไปทางโปคัง ก่อนที่เขาจะหยุดลงที่หลีกูหวง กายแสงอาทิตย์ ข้าจะส่งเจ้าละนะ เขาได้ก้าวออกไปอย่างรวดเร็ว ก่อนที่เขาจะปรากฏขึ้นตรงหน้าของอีกฝ่ายในพริบตา ตัวของเขาได้เหวี่ยงหมัดเข้าปะทะ โดยที่ไม่สนใจพูดจาเลยแม้แต่น้อย บุ่ม มิติโดยรอบได้ฉีกขาดออกจากพลังทำลายนี้ในทันที ดวงตาของหลีกูหวงเป็นประกายเย็นเยือกออกมา พร้อมทั้งเหวี่ยงฝ่ามือออกไปรับหมัดของลินเทียนเอาไว้ บุ่ม ฝ่ามือและหมัดได้ปะทะเข้าใส่กัน ก่อนที่จะส่งร่างของหลีกูหวงปลิวออกไปไกลกว่า สามสิบ เมตร หลินเทียนได้ส่งความคิดออกไป พร้อมทั้งสั่งการให้เหล่าทหารโอสถกว่า สามสิบ ตน กระโจนเข้าใส่อีกฝ่าย เขาได้เหวี่ยงหมัดเข้าปะทะอีกครั้ง ด้วยพลังทำลายที่สามารถฉีกมิติโดยรอบออกได้เช่นเคย เป็นร่างกายที่ผิดมนุษย์จริงๆ ไม่ได้ด้อยไปกว่ากายราชันเลยนะ เจ้านี่มันหล่อหลอมร่างกายมาแบบไหนกัน น่ากลัวมากๆ ผู้คนพากันแสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมา หมัดของหลินเทียนถูกห่อหุ้มไปด้วยประกายแสงสีเงิน เหมือนกับดวงดาวที่ดูน่าสะพรึงกลัว หลี่กูหวงได้เรียกเอาสมบัติป้องกันออกมา และมันก็ถูกทำลายลงโดยทันที ทหารโอสถกว่าหลายสิบตนได้พากันกูเข้าไปอย่างรวดเร็ว และทำให้เขาต้องรีบโบกมือเพื่อเรียกใช้ทักษะเทวะเพื่อตอบโต้กลับไป ร่างกายของเขาได้เปล่งแสงออกมาอย่างเจิดจ้า หลังจากที่สำแดงทักษะทะเลแสงอาทิตย์ออกมา และทำให้อุณหภูมิโดยรอบถึงกับสูงขึ้นอย่างฉับพลัน การโจมตีของเหล่าทหารโอสถเป็นฝูงได้ถูกรับเอาไว้ แต่ร่างของหลี่กูหวงก็ถึงกับสายไปมา และตอนนี้เองที่หลินเทียนได้ทะลวงผ่านทะเลแสงอาทิตย์ออกมา พร้อมทั้งปรากฏขึ้นตรงหน้าของอีกฝ่าย และต่อยอัดเข้าใส่ใบหน้าของอีกฝ่ายอย่างจัง หมัดนี้ได้ปะทะเข้ากับแก้มของเขาอย่างแม่นยำ และส่งร่างของเขาลอยเคว้งออกไปไกล เหล่าผู้คนถึงกับสูดลมหายใจเข้าลึกตามๆกัน เพราะว่ากายแสงอาทิตย์ที่เป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นนี้กลับถูกต่อยจนปลิวออกไป หน้าหนานักนะ หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือก เขาไม่รีรอที่จะรีบพุ่งออกไปโจมตีอีกฝ่ายอีกครั้ง ณ ตอนนี้หลี่กูหวงได้รับบาดเจ็บหลายจุด แถมพลังฉีของเขาก็เหลือเป็นแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งหมายความว่าอีกฝ่ายไม่ใช่คู่มือของเขาแล้ว เขาใช้ทักษะการสรรสร้างสวรรค์เพื่อสร้างที่ตรัสรู้ของเจ้าสวรรค์เหลินที่ปลดปล่อยแรงกดดันอันน่าหวาดหวั่นออกมา หลี่กูหวงได้ก้าวถอยกลับไป พร้อมทั้งใช้ทะเลแสงอาทิตย์เข้าปะทะกับหลินเทียน ทั้งสองได้ปะทะเข้าใส่กัน จนเกิดระเบิดแสงอันเจิดจ้าออกมา มาอีก หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก เขาเคลื่อนไหวออกไปด้วยทักษะย่างก้าวสวรรค์ พร้อมทั้งประสานมือเข้าหากัน ก่อนจะปรากฏดวงอาทิตย์และทะเลสีครามขึ้นที่ด้านหลัง ดวงอาทิตย์ที่กลมสมบูรณ์แบบได้ปลดปล่อยพลังงานความร้อนออกมาอย่างน่าหวาดหวั่น ทะเลแสงอาทิตย์งั้นหรือ นี่มันไม่ใช่ว่าเป็นเขตแดนราชันของกายแสงอาทิตย์งั้นหรือ เขา เขา เขาสามารถใช้มันได้เช่นเดียวกัน เหล่าผู้คนต่างก็พากันตัวสั่นไปทั้งตัว ปากของหลี่กูหวงที่ถูกกลบไปด้วยเลือด ได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียน ด้วยสายตาที่เย็นเยือก หลินเทียนได้เสยออกมา พร้อมทั้งพูดต่อว่า เจ้าไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่นี่ ข้าจะส่งเจ้าด้วยเขตแดนราชันของเจ้าเองก็แล้วกัน ตอนนี้เขาอยู่ในสภาพที่พร้อมรบที่สุดแล้ว เพราะการที่เขามีทหารโอสถหลายสิบตนเป็นองครักษ์ มันเรียกได้ว่าไร้เทียมทานเลยก็ว่าได้ และต่อให้เป็นเจ้าตระกูล หรือว่าเจ้าดินแดนศักดิ์สิทธิ์แหกกันมาที่นี่ก็ต้องตายอยู่ดี หลี่กูหวงได้ถูกกระแทกปลิวออกไปไกล พร้อมๆกับเสียงแตกหักของกระดูกถูกส่งออกมา สายตาของหลี่กูหวงในตอนนี้ยังคงเย็นเยือก ระหว่างที่ประสานมือเข้าหากัน เพื่อใช้ทักษะบางอย่างที่ทำให้พื้นที่โดยรอบสั่นไหวไม่หยุดหย่อน เปล่าประโยชน์ หลินเทียนได้พูดออกมาอย่างไม่แยแส ความคิดของเขาถูกส่งออกไป ก่อนที่เหล่าทหารโอสถจะพากันกูเข้าใส่เขา โดยไม่เปิดโอกาสให้หลี่กูหวงได้ใช้ทักษะของตนเองเลย เมื่อถูกแทรกแซงอย่างรุนแรง ก็ถึงกับทำให้ร่างของหลี่กูหวงถูกกระแทกลอยออกไปไกล พร้อมกับอักขระที่แตกสลายลง และในตอนนี้เองที่หลินเทียนได้พุ่งออกไป เขาได้ใช้สามเขตแดนราชัน ทะเลแสงอาทิตย์ สวรรค์บรรพกาล เจดีย์เทพลำไห้ โจมตีเข้าใส่อีกฝ่าย ถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบฉีกขาดออก บุ้ม ร่างกายของหลี่กูหวงได้ปลิวออกไปไกล พางกากเลือดออกมาอีกครั้ง เมื่อพยุงตัวเองกลับขึ้นมาได้แล้ว สภาพของเขาก็ดูน่าอนาถอย่างมาก ผมเผ้าของเขายุ่งเหยิง แถมยังถูกชโลมไปด้วยเลือด แต่สายตาของเขายังคงเย็นชาเช่นเคย เป็นสายตาที่น่ารังเกียจจริงๆ หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยสบอารมณ์ เขาได้พุ่งออกไป พร้อมทั้งกดดันอีกฝ่าย พร้อมๆกับทหารโอสถหลายสิบตน โดยที่ไม่พูดพร่ำทำเพลงแม้แต่น้อย แน่นอนว่าสำหรับอีกฝ่ายแล้ว นี่เป็นหายนะชัดๆ จำแลงเทพสมุทร หลี่กูหวงได้ส่งเสียงออกมาอย่างเย็นชา ปรากฏภาพทะเลแห่งแสงได้ถาโถมเข้าใส่ด้วยเกลียวคลื่นที่เหมือนกับเกล็ดมังกร ซึ่งทำให้ผู้คนโดยรอบไม่สามารถลืมตาขึ้นมา เสมือนว่าสามารถชำระล้างทุกสรรพสิ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามด้วยพลังทำลายที่ร้ายกาจ จำแลงเทพสมุทรงั้นหรือ ต่อให้สำแดงเทพสวรรค์ออกมาก็เปล่าประโยชน์ หลินเทียนได้เสยยิ้มออกมาอย่างเย็นชา เขาได้เหวี่ยงเขตแดนราชันทั้งสามออกไป ตั้งรับเอาไว้โดยทันที เขตแดนราชันทั้งสามและทหารโอสถอีกหลายสิบตน ผสานการโจมตีเข้าด้วยกัน และทำให้ทักษะเทวะของหลี่กูหวงแหลกสลายหายไปทันที และตอนนี้เองมีเสียงกรีดร้องอย่างดังถูกส่งออกมาจากอีกทางหนึ่ง ร่างกายของเหล่าชิวหญิงที่อยู่ห่างออกไปในตอนนี้ ต่างก็เต็มไปด้วยรูโหว่มากมาย ที่เกิดจากการโจมตีของทหารโอสถหลายสิบตน กลิ่นอายของเขาอ่อนแอเป็นอย่างมากในเวลาเดียวกัน ดังนั้นจึงได้รีบถอยและพุ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็ว คิดจะหนีอย่างนั้นหรือ หลินเทียนได้หันหน้ากลับไปมอง ก่อนที่เขาจะพุ่งออกไป พร้อมทั้งเหวี่ยงหมัดออกไปอย่างจัง พลังหมัดอันร้ายกาจนี้ได้กระแทกเข้ากับร่างของอีกฝ่ายอย่างแม่นยำ ร่างของหลินเทียนทรงพลังเป็นอย่างมาก แถมยังผ่านทันสวรรค์สายฟ้ามาแล้ว จึงทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นไปอีก แล้วเหล่าชิวหญิงที่กำลังพุ่งหนีไปจะรับมันได้ยังไงกัน ร่างกายของเขาถูกบดขยี้เป็นครึ่งท่อนในทันที กระบี่ที่เป็นอาวุธสมบัติขั้นปลายได้ปรากฏขึ้นในมือของหลินเทียน ก่อนที่เขาจะฟาดฟันออกไปไม่หยุดหย่อน ข้า ฟุบ เลือดได้สาดกระจายออกมาจากศีรษะของเหล่าชิวหญิงโดยทันที ผู้คนโดยรอบต่างก็จ้องมองออกไปด้วยสีหน้าที่หวาดหวั่นเป็นอย่างมาก ไปแต่หนิง หลี่มู่หยวน เหลาชิงหญิง วันเดียวสังหารผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ไปกว่าสามคนติดๆ ตระกูลไป ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไตส่วน หมื่นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ นี่มัน ภายในวันเดียวเขาได้ล่วงเกินทุกขุมอำนาจภายในสวรรค์ชั้นนี้เลยนะ ผู้คนต่างพากันสูดลมหายใจเข้าลึก กระบี่ที่เป็นอาวุธสมบัติขั้นปลายที่อยู่ในมือของหลินเทียนนั้น ยังคงถูกชโลมไปด้วยเลือด หลินเทียนได้หันมองกลับไปทางหลี่ชิวหญิงด้วยสายตาที่ดุร้ายอีกครั้ง เขาได้ก้าวเดินออกไปอย่างรวดเร็ว เสียงคำรามของกระบี่อย่างดังได้ถูกส่งออกมา หลังจากที่เขาได้ใช้ทักษะกระบี่เก้าวิถีผ่านฟ้าวิถีที่เก้าออกไป ไปชิงหญิงที่ตกอยู่ในสภาพปางตาย หลังจากที่ต้องเผชิญหน้ากับทหารโอสถจำนวนนับไม่ถ้วน และทำให้ร่างกายของเขาถูกชโลมไปด้วยเลือด ดังนั้นจึงทำให้ไม่สามารถหลบคลื่นกระบี่ของหลินเทียนได้ และทำให้คลื่นกระบี่เชือดเฉือนเข้าไปที่กลางหน้าอกของนาง จนเลือดสาดกระจายออกมา ก่อนที่เหล่าทหารโอสถหลายตนจะพากันต่อยอัดร่างของนาง จนปลิวออกไปไกลในเวลาเดียวกัน หลินเทียนได้พุ่งเข้าประชิดร่างของนาง ด้วยทักษะย่างก้าวสวรรค์อย่างรวดเร็ว หมัดอันหนักหน่วงได้กระแทกเข้ากลางหน้าอกของนาง บุ่ม ร่างของนางได้ปลิวออกไปไกล ในสภาวะที่ทำให้นางรู้สึกวิงเวียน พร้อมๆกับเลือดที่ไหลย้อนออกมาจากหน้าผาก จนท่วมไปทั่วทั้งใบหน้า หลินเทียนได้พุ่งออกไปพร้อมฟาดฟันกระบี่ในมืออีกครั้ง ไปชิงหญิงถึงกับรู้สึกเย็นไปทั่วทั้งตัว ก่อนที่จะรีบส่งเสียงออกมาว่า หยุดนะหลินเทียน เจ้าคิดจะเล่นกับไฟหรือไงกัน อยากจะตายกันไปข้างกับตระกูลไปของข้างั้นหรือ ณ ตอนนี้นางรู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสายตาของหลินเทียน ตนกนา เราอยู่ในสถานการณ์นั้นกันอยู่แล้ว หากว่าข้าพบกับคนตระกูลไป นอกเหนือจากคนคนนั้นแล้ว ข้าจะฆ่าพวกมันให้หมด หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกว่า หลังจากที่สังหารเจ้าแล้ว ก็ถึงคราวของไปหงเย่แล้ว อย่าได้หวังเลยว่าเจ้าทั้งสามคนจะมีชีวิตได้อยู่ต่อ เสียงกระบี่ยาวได้พุ่งผ่านหน้าผากของนางไปทันที เลือดได้พุ่งกระจายออกไปทั่วอากาศ และให้ความรู้สึกน่าสยดสยองอย่างมาก หลายๆคนได้พากันกลืนน้ำลายของตนกลับไป เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์นั้นได้ตกตายไปอีกคนแล้ว ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ทั้งสี่คนที่มาที่นี่ล้วนแต่มีชื่อเสียง แต่ว่ากลับต้องตกตายลงทั้งหมดด้วยฝีมือของคนคนเดียวที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดินภา ผ่านวันนี้ไปจะต้องฮือฮาไปทั่วสวรรค์ชั้นนี้แน่ๆ หลายๆคนได้แต่แสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมา